สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย มาพ้อกับ Nang Mew Channel เด้อพี่น้อง น้องแมวมาเก็บ
หอมป่า
หอมป่า หอมป่าหรือกระเทียมโทนป่าเด้อพี่น้อง บ่แม่นป่าดอกค่ะ ในคลองค่ะ เนี่ยน้องเพิ่นดึงนะคะนะ เพิ่นนะ เว้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งหลายคัก ได้ให้เบิ่งได้อพี่น้องว่าค่ะ เบิ่งไปเลย นี่ต้นมันจะเป็นจั่งซี้ ต้นมันจะเป็นคล้ายๆหญ้าเด้อค่ะ แต่ว่าหอม หอม หอมคือกระเทียม คือกระเทียมโทน
เขาเอิ้นว่าหอมป่า
หอมป่าบ่
แต่ว่ามันเป็นหัวเรา เนี่ย เนี่ย กระเทียม
เนี่ย หัวมันจะเป็นจั่งซี้นะ หัวมัน หัวคือหัวกระเทียมนี่
นี่เลย
เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะคะ จะให้น้องเพิ่นถอน เอานี่น้อง นี่ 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 เดี๋ยว นี่ นี่ ถอนดูต้นนี่ นี่ เดี๋ยวสิถ่าย เบิ่งนี่เพิ่นถอนออกมาได้ พี่น้อง
สิไปตัดหัวมันแล้วเอาไปดอง
เพิ่นจะดองเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย นี่ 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 ดึงง่ายๆ เนี่ย แล้วจะดึงออกมาเป็นจั่งซี้หัวมันพี่น้อง มึงดูนี่ อ่ะ ให้ดูดูสิ ตั้งคลิป โอ้ ตั้งคลิปนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เว้าผิดบ่ถืกเด้อ เดี๋ยวสิตั้งกล้อง เฮาก็สิไปถอนกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาถอนน่ะ เห็นบ่เพิ่นถอน นี่ เห็นบ่ นั่น ปุ่น ถอนง่ายคักพุ่นน่ะ ข้างคูเด้อพี่น้อง
ถอนข้างๆ จังสิ
ทั้งข้าง ข้างๆ นั่น เพิ่นถอนเอา ถอนเอาเด้อพี่น้อง ถอนต้นกระเทียม แม่นเบิดเด้อ
นะพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองนอกเมืองนา หากิน คิดฮอด พอหากินฮอดบ้านเฮาเนาะ
ถอนได้ปะคะ บ่ต้องขึ้นสูงเด้อ ขึ้นสูงแล้วมันถอนยาก
ถอนได้อยู่
ต้องถอนเอาแบบว่า เดี๋ยวพี่น้องนี่ให้เบิ่งนี่ อันนี้ต้นนั่งเสียต้น เนี่ย คล้ายๆต้นหญ้าเลยจ้ะ แต่ว่าหอมคือหัวกระเทียมเนี่ย เนี่ย หัวมันจะเป็นจั่งซี้ ต้องถอนในคูเนาะ ต้องถอนได้ ถ้าบ่ถอนในคูนี่ถอนบ่ได้เลยพี่น้อง เพราะว่ามันเหนียว เหนียว มันลึกแฮงนะ
ถอนยาก เอาขาด
เห็นไหม แต่ว่ามันก็ถอนยากเด้อพี่น้อง บ่ได้ถอนง่ายๆ ขาดพุ่นเด้ ถอนยากกว่าทางนั้นบ่ มันเป็นแม่นเบิดเด้นี่ นี่ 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 มันเป็นต้นนะ ใบมันก็คือต้นหอมเนี่ย ใบคือใบหอมนี่จ้ะ
เขาก็เอิ้นว่า
เอิ้นหยังบ่ฮู้ดอก บิสโลกบ่
บิสโลก
อยู่นี่บ่
แม่น
อยู่นี่เขาสิเอิ้นจั่งซั้น
คือมันยังเป็นแบบว่ากลิ่นกึ่งหอมกึ่งกระเทียม เพราะว่าหัวมันเป็นสีขาวเนาะ
แม่น คล้ายๆ กระเทียมโทนน่ะพี่น้อง แม่นบ่ เนี่ย แต่ว่าน้องเพิ่นก็
ที่ว่าหัวมันเป็นสีขาวนี่ หรือว่ามันเป็นหอมขาวที่เนาะ
บ่แม่น คล้ายๆ กระเทียมโทนในหัวมันน่ะ เนี่ย มันน้องมันดึงมา นี่เด้ค่ะ นี่เด้ค่ะ ต้นนี่ค่ะ นี่ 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 ต้นนี้นี่ค่ะ นี่ ดึงได้บ่
ได้อยู่ดอก
นั่นเห็นบ่ เพิ่นดึงง่ายคือหยังนี่ คันดึงจั่งซี้ อันนี้ดึงได้บ่นี่
แต่ว่าข้างบนดินมันแน่น
แม่น เอานี่เด้ ดึงได้เลยนี่ <laughs> อุ้ย น้องเมย์ก็ดึงได้นะคะ นี่ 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 พี่น้อง เดี๋ยวสิลองดึงไหม
เวลาก็ไปนั่งรอออกเนาะ
อุ้ย นี่ได้ ได้ ได้ นี่เตือนนี่ ดึง ดึง นี่ นี่น้อง นี่ นี่
น่าสิปั่นจักรยานมา บ่ต้องให้ผัวมา
เอาเดี๋ยวพี่ไปส่ง ถ้าอยากกลับบ้าน ถ้าอยากกลับ ถ้ากลับก่อนเด้อที่รัก นี่แหละพี่น้องเขาเอิ้นผักลืมผัวทางนี้ค่ะ <laughs> ปล่อยผัวเตรียมค่ะ
เขาดิเบิ่งข่อยเลย ข่อยเลยเฮ็ดแบบนี้ใส่เพิ่น พี่แมว ให้เพิ่นเบิ่ง ยิ้มใส่เนาะ เขาสิได้บ่ต้องถามไงว่าถอนหยังจังซี่นะ
เออ พี่น้องนี่
บ่คือไอ้เพชร ไอ้เพชร อะ ไอ้เพชรนี่ โอ้ ฮัลโหล ตลอดทางเลย
ลมแฮงๆ พี่น้อง แม่นเบิดเด้นี่ แม่นเบิดเด้นี่ เนี่ย เนี่ย แม่นเบิดเลยพี่น้องนี่ เนี่ย แม่นเบิด แต่ว่าตรงนี้มันสิถอนบ่ขึ้นนะคะ มันลึกแฮง มันดินแกนแฮงเลย น่ะ ค่ะ มันจะขาด ถ้าต้องถอนนำข้างคู่จังซี้จ้ะ แล้วข้างคู่เฮาก็ดึงลงเนาะ ขนาดนี้มันยังขาดเลยพี่น้องเอ้ย เอาต่อด้วยขี้เหล็กเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
สะเดา
สะเดา โอ้ สะเดา
ผักสะเดา นี่เห็นบ่
สะเดาเพิ่นว่า
กำลังยอด
แม่นสะเดาเพิ่นว่า มันแม่นสะเดาอยู่ไสพี่น้อง
ต้นประจำพี่น้อง ต้นประจำทุกปีทุกปี
สะเดาเพิ่นว่า
เอาไป
เอาไปลวก
เอาไปลวกแล้วก็ต้มปั้นไว้ ต้มปั้นใส่ช่องฟรีซไว้ เอามาแกง
ลมแฮงแฮง
พี่น้องเอ้ย
เพิ่นฮู้เบิดนะพี่น้อง แต่แม่บ่ฮู้ดอก มาพา ให้เพิ่นพามา พามาเบิ่งเนาะ ระวังไฟเด้อค่ะเด้อ เก็บสะเดาพร้อมค่ะพี่น้อง นั่นได้หลายไปค่ะ
ให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ลมแฮง ลมแฮงพี่น้อง คือฝนสิตกเนี่ย อันนี้งามเพิ่นว่า ดอกสะเดาแล้วค่ะเด้อ ใบสะเดา แต่ว่าน้องแม่กินบ่เป็นดอก แต่ว่าน้องเพิ่นพามาก็เลยมานำเพิ่นนะจ๊ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ พอแค่นี้เด้อพี่น้อง Nang Mew หนาว ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ